เวอร์แพนเนี่ยมีแค่สองซองเล็กๆเนี่ยอะไรมันจะมา เก่งขนาดนั้น
สวนแห่งนี้นี่ทุเรียนหมอนทองอายุกี่ปีครับ
อายุแปดปีครับจำนวนสองร้อยแปดสิบกว่าต้นครับ
แล้วทำไมถึงเพิ่งมาใช้สักทีล่ะครับ
ตอนนี้แล้วมันวิกฤตแล้วครับคือดอกเราอะชุดแรกมันร่วงหมดเออลองดูผมก็ลองเลยครับลองอัดใส่เลยครับพันลิตรใส่สองชุดเลยรู้สึกว่าอีกยี่สิบวันมาขาวขึ้นเลยครับ
ตาดอกมาขาวกึบเลย
ครับใบก็ออกนะมาพร้อมกันเลยโอ้ดีมากเลยครับ
ครับ แล้วใบล่ะเป็นไงบ้าง
ใบก็ดีครับใบก็แตกมาเหมือนเดิมครับที่เอามาใช้นี่ดูต้นที่มันเยิ้มๆอ่ะรู้สึกจะเริ่มแห้งครับ
ขนาดเนี้ยดอกติดดีไหมครับ
ดอกติดดีมากครับ
ออกมากรึบแล้วดอกติดดีมาก
ครับ ต้องสอยทิ้งเยอะมากเลยครับ
มันออกมากี่รุ่นกัน
รู้สึกว่ามันจะติดมาอยู่ประมาณสองรุ่นนะเยอะๆเลยใน
อย่างนี้ดีใจไหมชาวสวนทั่วไปเขานิยม
โอ้ดีมากครับทำง่ายด้วย
ผิวพรรณลักษณะหนามอย่างเงี้ยดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าเดิมเยอะครับ
น้ำหนักขนาดนี้ถือว่าพอใจไหม
โอ้พอใจครับ
ปีนี้ใช้คู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่กี่ตัน
เวอร์เพนเอาอยู่นะสิบห้าตัน น่าจะเกิน
น่าจะเกินสิบห้าตัน
ครับ ถ้าเราใช้เวอร์แพนนี่คือผมบอกได้เลยครับมันง่ายตั้งแต่ผมเริ่มมาหันมาหาเนี่ยครับดอกก็ง่ายออกมาเยอะจนเกินเหตุครับ <laughs> จนต้องแต่งครับ